ย้ยช่าน้เชียวเดเปกี้เขามีน้อเชียวน้าละมเ็ตู้าเียวนน้องน้องวันพี่วันพี้าวนอะนอเดนาเขาเออเชยวน้เขามีอสีตัวนึงน้อยน้อยยนนอยนอส

Lori mà hát chị danh đi ăn chay luôn nào chỉ hello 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 nó có hello hello có hello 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 có hello một hello hello

ไปไหมฮะอู้วขมินตองนอนที่เตียฮะเดี๋มีหนูะชอบนอนที่นี่มานอนดีจุรชตนอนตัวยยาดนัมากเ้อง้ยนอนแล้วเรก่นอนกี่ีอรอจอดี่เป๊กี้อตอต่อวจะยนี่เขาอนนี่กี้แอร์ไมนจังลูกพานานยันเลยจนทแล้วตอนนี้เป็นนอกั

เดียนะตัางมือไปตั้งมือไปเียไ่เสียขอกันเฉยสิเด้อเตานี่ก็นี่ก็เดียดูก็ะเตัวเดียเดียได้ดื่มเหรอเออเดียวดีเลยไปเดีเียวจะได้ดื่มเหรอเออเียจะได้ือ

Boy, hoa sáng là cái niên hà nội tiêu xin ở nhà. Huýt ngoài tôi nè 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 sao ở tay chân em không tay ở tay đua luôn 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 luôn

Nên nên mà tớ tay bỏ rồi, có thứ xin nó dẹp đây nó lợi Chị nó lợi Tên ra dùng mấy nó lợi thì chỉ khế đi lị nồi mà xa nhả Mấy ơ kìa liền, dẹp thế chứ mà Ừ Thế khói dẹp thế chứ mà Mà xa thì à, thế chứ Cô cháu mày chỉ cho cả ra Là hai người sẽ nói ra dùng Nói Con cho lại em

เขาได้ย yeah. are ่าวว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 าวววอวว้วเวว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 ีวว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 วาวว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 วนวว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 อเด้วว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 เวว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 อวววววววาวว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 นว่วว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 ว้วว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 กวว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 อ

มันห้องกับว่ะเดี๋ยว็บนีใช้กมั่เนี่ยออย่อแบบอไรเป็นวี่มัมุอเขาป้องรเขาป้งเป็นดจีตอ์ยอยาว่าเขาเปิดไก็นอนเดี๋ยวก็อไรไม่รเขาป้องเป็นจีตอ์ยยอะร้าเดี๋ยวนั่งยองแกลวเปิดมา

哎，包，嗯，我到没得？哎 <noise>，他那叫啥呀？这冷可？哈哈哈！他玩的的呀？的。

เออน่าเช่ป็นอย่างหมดลเอี่ยนั้น่าเไปจเป็นหมดเลจ่าเจ็บไปอย่าไปตีท้องหมอเที่ยวปั๊บบางคนมันมัวตายอ่ะ cái cái chín nó mà, nội lệch mà mà, phô hồ má, đi Mẹ chuẩn nội Chuyện À chín nó mẹ là xác, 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 Mẹ có à Nó uống sữa mẹ Hả? Nó uống sữa. Nó uống sữa chả nà Nó đi uống chị nào nó đi uống sữa. Ồ Nó đi uống chị xị Anh mà lọ, Chị nó ta uống sữa